รีบเซ็นใบหย่าให้ฉัน ฉันไม่อยากมีอะไรติดค้าง
ให้ตายยังไงผมก็ไม่เซ็น
เธอเลิกมายุ่งวุ่นวายกับพวกฉันได้แล้วนะ แล้วก็ไสหัวไป อย่าหาว่าฉันไม่เตือน บ้าน15 ล้านหลังนี้อ่ะมันไม่ตกไปเป็นของเธอง่ายๆหรอกอย่า เอ้าคุณ วันนี้วันหยุดไม่ใช่หรอ ทำไมตื่นเช้าจัง จะรีบไปไหนหรือเปล่า
อ๋อไม่มีอะไรคุณ เดี๋ยวผมมานะแป๊บนึง
เอ้า คุณ จะไปไหนของเขานะ
นี่คุณเข้ามาได้ไงเนี่ย เดี๋ยวก็มีปัญหาหรอก นี่เราเลิกกันไปแล้วนะ
ฉันกล้าถามนะ ทำไมฉันจะเข้ามาไม่ได้ ในเมื่อบ้านหลังนี้มันเป็นสิทธิ์ของฉัน
นี่ลูกหมูอย่ามาหาเรื่องกันนะก่อนหน้านี้เราก็ตกลงกันแล้วนี่ ว่าคุณเอารถส่วนผมเอาบ้าน และตอนนี้คุณจะมาเอาอะไรอีก
อย่าเห็นแก่ตัวไปหน่อยเลยคุณ อ่ะ นี่ รีบเซ็นใบหย่าให้ฉัน ฉันไม่อยากมีอะไรติดค้าง ฉันจะได้กลับมาอยู่ในบ้านของฉันสักที
ผมไม่เซ็น คุณกลับไปเถอะ
คุณจะยืดเยื้อเรื่องนี้ไปทำไม คุณก็มีภรรยาใหม่แล้วไม่ใช่เหรอ
วันเขาไม่เกี่ยวเลยนะนี่มันเรื่องของเราสองคน คุณอย่าลากเขาเข้ามาได้ไหม
ไม่เกี่ยวเหรอ ได้ ฉันไปคุยกับเขาเอง
เดี๋ยวคุณ
ไป
นี่อย่าเพิ่งนี่
ฉันอยู่บ้านแฟนจ้า เขาบอกว่าเขาจะพาฉันไปจดทะเบียนสมรสได้แหละ แต่เมียเก่าเขานะสิ ไม่ยอมเซ็นใบหย่า ไม่รู้จะยื้อยั้งไว้ทำไม อย่าให้ฉันเจอนะ ฉันจะตบให้ยอมเซ็นเลย
นี่คุณหยุดนะ
แป๊บนึงแก
นี่
เสียงอะไร
เอ้ยนี่คุณ
หยุดนะ อ๋อ ฉันก็นึกว่าเหม็นกลิ่นอะไร ที่ไหนได้ก็เหม็นกลิ่นของเก่าๆนี่เอง
สวัสดีจ้ะ
นี่เธอใช้แป้งเบอร์อะไรอะหน้าหนาดีเนาะ ขนาดเลิกกันไปตั้งนานแหละยังเสนอหน้ามาที่นี่อีกนะ
วันคุณใจเย็นๆก่อนนะ
ทำไมฉันจะมาไม่ได้ ในเมื่อที่นี่มันเป็นบ้านของฉัน
เธอเพ้ออะไร นี่มันบ้านของปีเตอร์ แล้วมันก็จะกลายเป็นบ้านของฉันด้วย
หรอคะ ปีเตอร์ ฉันให้เวลาเธอไปคิดนะว่าจะจบกันดีๆหรืออยากจะมีปัญหา
เธอพูดอะไรของเธออะ
วันใจเย็นก่อนนะ
เงียบไปเลยปีเตอร์ฉันจะจัดการแม่นี่เอง เธอเลิกมายุ่งวุ่นวายกับพวกฉันได้แล้วนะแล้วก็ไสหัวไปอย่าหาว่าฉันไม่เตือน เจ้าของบ้านเขาไล่แล้วยังจะยืนหน้าด้านอยู่อีก จะไม่ไปดีๆใช่ไหม ได้ สเปรย์กำจัดกลิ่นไล่กลิ่นของเก่าเน่าๆออกจากบ้าน
โอ๊ย
ออกไปฉันบอกให้ออกไปไง
วันพอได้แล้วนะ ลูกหมูเธอกลับไปได้แล้ว
ก็ได้ แล้วเราจะได้เห็นดีกัน
ไปเลยแล้วอย่าเสนอหน้ากลับมาอีกนะ นี่คุณคราวหลังอย่าพาของเก่าๆเข้ามาในบ้านอีกนะกลิ่นมันติดบ้าน
ลูกหมูนี่เธอมาทำอะไรที่นี่อีก แล้วนี่อะไร พาคุณทนายไปด้วยทำไม
ฉันก็แค่จะมาทวงสิทธิ์ของฉันคุณทนายคะ อ่ะเซ็นจะได้จบ
ผม ไม่เซ็น ให้ตายยังไงผมก็ไม่เซ็น
ปีเตอร์
คุณลูกหมูใจเย็นนะครับเดี๋ยวผมคุยให้ คุณลูกหมูครับเดี๋ยวผมขอคุยคุณปีเตอร์สักครู่นะครับ
ได้ค่ะ
คุณปีเตอร์ครับขอเวลาคุณสักครู่นะครับ
โอ้ยรู้แล้วแกฉันเพิ่งแต่งตัวเสร็จกำลังไป รอแป๊บ จ้าเจอกัน นี่แกลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะใครใช้แกมาที่นี่
ทำไมฉันจะมาไม่ได้ในเมื่อบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านของฉัน
ตื่นจ้ะ เลิกมโนนะ บ้าน15 ล้านหลังนี้อ่ะมันไม่ตกไปเป็นของเธอง่ายๆหรอกอย่า เพราะฉันกับปีเตอร์เราจะเอาบ้านหลังนี้ไว้ทำเรือนหอ เธอไม่ต้องอิจฉาล่ะ
หรอคะเอาอะไรมามั่นใจคะเนี่ย
ฉันจะบอกอะไรให้นะเมียเก่าอย่างเธออะอย่าหวังเลยว่าจะได้บ้านหลังนี้ เงินแม้แต่บาทเดียวฉันก็ไม่ให้ของเก่าก็อยู่ส่วนเก่าหัดเจียมกะลาหัวบ้าง
นี่ขนาดคุณยังไม่มีทะเบียนสมรสคุณยังทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของขนาดนี้ น่าสงสารจังเลยนะคะแล้วคุณก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าฉันจะมาแย่งปีเตอร์ ของที่ฉันขายแล้วฉันไม่กลับมากินหรอกค่ะ
ที่ฉันยังไม่ได้จดทะเบียนก็เพราะแกไม่ยอมเซ็นใบหย่าไงล่ะ พ่อแม่แกคงไม่สั่งสอนสินะว่าอย่าห่วงก้าง
นี่คุณฉันว่าคุณโดนว่าที่สามีคุณหลอกแล้วล่ะฉันเนี่ยนะไม่ยอมเซ็นใบหย่า ฉันไม่เข้าใจจริงๆเลยนะว่าคุณซื่อหรือโง่กันแน่
นี่แกว่าฉันเหรอปากดีนักนะ
โอ๊ย
โอ๊ย นี่แกตบฉันเหรอ
นี่เพื่อให้เธอตั้งสติ
โอ๊ย
ส่วนนี่ที่เธอว่าพ่อแม่ฉัน
นี่แก โอ๊ย
และนี่ที่เธอตบฉันก่อน
โอ๊ยนี่แกออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่ออกใช่ไหมได้
หยุดนะนี่เธอจะทำอะไรเนี่ย
นี่เมื่อฉันไล่แล้วแกไม่ยอมไปก็ต้องเจอวิธีนี้แหละ
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ
วันทำอะไรของคุณเนี่ย
ทำไมฉันจะทำไม่ได้ ในเมื่อเราเป็นเจ้าของบ้าน เราก็ต้องไล่มันไปได้
คุณเข้าใจผิดแล้วล่ะครับคุณวัน บ้านหลังนี้มันไม่ได้เป็นของพวกคุณสองคน แต่มันเป็นของคุณลูกหมูครับ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นคุณ
คือ ผม
คุณปีเตอร์ครับถ้าคุณไม่เซ็นใบหย่าภายในวันนี้คุณจะโดนฟ้องหย่านะครับ
คุณทนายครับ ถ้าผมยอมเซ็นใบหย่าบ้านหลังเนี้ยก็จะตกเป็นของลูกหมูเลยใช่ไหมครับ
ผมแจ้งตามตรงนะครับคุณปีเตอร์ไม่มีสิทธิ์อะไรในบ้านหลังนี้อยู่แล้วเพราะว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของคุณลูกหมูโดยชอบธรรมตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ ทางที่ดีคุณยอมเซ็นใบหย่าเถอะนะครับคุณปีเตอร์คุณจะได้ไม่ต้องเสียอะไร แถมคุณยังจะได้เงินอีกหนึ่งก้อนจากคุณลูกหมูเพื่อไปตั้งตัวอีกด้วยนะครับเซ็นเถอะนะครับคุณปีเตอร์
โอเคครับ เซ็นก็ได้
นี่คุณหลอกฉันเหรอ ไอ้ผู้ชายแหงซวย
เอา พวกเธอสองคน รีบเก็บของแล้วก็ออกจากบ้านฉันได้แล้ว
วันเรารีบเก็บของไปกันเถอะ เจ้าของบ้านตัวจริงเขามาแล้วเนี่ยจะอยู่ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวฉันให้คนมาเก็บที่หลัง
เฮ้ยคุณนี่คุณ
ไม่ต้องมายุ่งกับฉันแล้ว
ก่อนคุณ
เรียบร้อยนะครับคุณลูกหมู
ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณทนาย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ